ก็กราบสวัสดี ท่านพี่ๆน้องๆผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับในเกม FIFA 23 นะครับ ใน EP ที่ 5 แล้วเว้ยEP ที่ 5 แล้วเริ่มมา ไกลก็ไม่ไกลหรอกก็พออยู่พอกินนะครับ ตอนนี้เรา ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ผมพร้อมทุกอย่างนะครับ ในการเล่นในวันนี้ รู้สึกมีความพร้อมแบบกระปี้กระป๋องกระเป๋าเอาอึ้งๆนะครับ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะเดี๋ยวมาเทรนเนอร์ก่อนเดี๋ยวค่อยโม้ เอาเป็นว่าเพื่อเป็นการเสียเวลานะแต่แป๊บนึง อย่าเพิ่งเสียเวลาอย่าเพิ่ง stop ครบยัง ดูดิ เทรนเนอร์ครบแล้วนะโอเค เรื่องตังค์จะไม่ซีเรียสแล้วนะคือตอนนี้เราจะ มุ่งไปที่การเล่นอย่างเดียวแล้ว ก็ เดี๋ยว ตัดภาพไปเจอกันในเกมกันเลยครับทุกคน เอา fake shot อะไรของมึงอะ โคตรรั่ว นึกว่าได้ แล้วก็ ติดเซฟ เตรียมปั่นแล้วบอกเลย โอ้โหยังเอาใหม่ ไม่ได้วะ ยิงโอ้โหแสกหน้าเข้าไป ถึงกับล้มเข่าสุดเข่าแซ นี่ ข้อเดือด มาดูภาพช้ากันทุกคน โอ้โหแล้วยิงอย่างคม ต้องอย่างนี้ อ้าวเกมสวนของเราโอ้โหเฮ้ยเอ้ย แดงโอ้เหลืองอ่ะ โอ้นุกกำลังสวนเลย เขียวโอ้โหเรียบร้อย จังหวะนี้ มุมหายกินครับทุกคน คมคม ตูม สาฮะ สวยสาฮะ เรามีความเร็วก็ใช้ให้คุ้มครับ โอ้โหแทงโคตรสวย นี่ไงควายยิงโคตรตึง โอ้ ในใจอยากใส่ก้อยน่ะแต่ไม่รู้ควายแล้วยังเข้าก็ดีแล้ว โอ้โห โคตรเดือด โมงโอ้โห ว่าได้แล้ว ยิงโอ้โห เดือดเกิน โอ้โห ใครไหวอ่ะ โอ้โหเฮียเดือดไป 4-0 แล้วว่ะ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนตัวนะทุกคน ตอนนี้คือเราได้เปลี่ยนตัวแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดภาพอ่ะ เอาโดนยิงเลย เอ้ยโดนยิงเร็วเกิน เอาว่าเดี๋ยวผมตัดภาพตอนไปจบเกมกันเลยนะครับทุกคน ตอนนี้แล้วก็ซัดไป4ประตูครับนะคริสตัลพาเลซนะ แล้วนัดต่อไปที่เราเจอก็คือโอ้โห นิวคาสเซิลนะ ทีมนี้ก็ไม่ใช่เล่นๆ เดือดเอาเรื่องเหมือนกัน เพราะงั้นก็อย่าประมาทดีกว่า มา เดี๋ยวมาเริ่มลุยต่อนิวคาสเซิลกันเลย ไหนดูดิ ขอจัด ลีดอบูก่อน นี่ ได้มาละ ลีดอบู ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรน่าซื้อยังไม่มีตังค์ซื้อเลยนะครับคนตอนนี้เราก็ขอลุยกับ นัดที่นัดก่อนอ่ะ เดี๋ยวเราตัดภาพกันในเกมเลยนะฮะลุย มาว่ะ เป็นลูกของกิมอะไรกิมอะไร จ่อเข้าไป ทีมกูไม่ทำอะไรแล้วก็โดนโอ้โหเกือบโดนยิงเกมสวนวัยรุ่นมา โหสกิลมุก ได้อยู่ส่งก่อน เราขอบอลสวย เราส่งให้เพื่อนโอ้โห ขอเลยอย่างเดียว โอ้เฮ้อผิดทาง อาเบียดอ่ะ โอ้โหเฮีย อุ้ยเกือบโดนมาเกมส่วนของเราครับ โอ้ยเฮีย หนักเลยดิ ไบตันกูไม่เสียบวะ โอ้โหเอาดิ เข้ามึงเสียบใครไม่รู้ โอ้ไม่ได้แล้ว จะเบียดกูทำไมเนาะ ไอ้เหี้ย เนี่ยเท้าขวาเรา มุมปั่นเราฮะเตรียมตัว เตรียมตัวโอ้โห โอ้โห บิน จบครึ่งแรก 0-0 ว่ะ นัดนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เอาแล้ว โดนไหมเนี่ยมุมนี้โอ้โหยังดักได้ สวย เราไม่ส่งนะฮะ เราจะ อ้าว ยิง ไปยิงช่วงท้ายเกมครับโอ้โห คอยลงใจหน่อย เรานึกว่าไม่รอดแล้ว มันต้องอย่างนี้ สวยงามเพื่อน โอ้โหแล้ว manager rating เรา หล่นหายไปกับตา เวล16แล้วว่ะ ต่อไปก็จะเป็นช่วงนี้ก็เป็นเวลาเตะทีมชาตินะเราก็อาจจะยังแบบไม่ได้แข่งยังไม่ติดทีมชาตินะ หรือยังเก่งไม่พอเราก็ต้อง หมั่นฝึกฝนหมั่นฝึกซ้อมให้เพียงพร้อมและเพียงพอ จริงๆ มา แล้วนะต่อไป เดี๋ยวมาเคลียร์นี่ก่อน skill dribbling ดีกว่า Ability ความคล่องแคล่วกลางอากาศไม่เอาอะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาเคลียร์นี่ก่อนค่าพลังนี้3คะแนนเราใช้อะไรดีเนาะ Shot Power ไม่น่าจำเป็นมากเพราะเราก็ ยิงแรงถือว่าพอสมควรแล้ว ความเร็วอะอยากได้ความเร็ว แต่ความเร็วถือว่า เดี๋ยวเอาค่า dribbling ก่อนดี stamina ดีไหม stamina เดี๋ยว stamina จะได้วิ่งดีขึ้นไม่เอาดีกว่า เอา dribbling ก่อนดีกว่า แต่นั้นจะอยากได้ความคล่องตัว agility อ่ะ นี่ไง agility เนี่ย โอ้ ใช้เยอะเหมือนกันนะ งั้นเอาอันนี้ก่อน balance ประมาณนี้ โอเค แล้วนัดต่อไปเราก็จะเจอบอร์นมัธนะครับลำดับที่8ของตาราง ก็ เดี๋ยวเราค่อย ตัดภาพไปกันในเกมนะครับเพื่อไม่การไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวไปเจอกันครับไป นี่โอ้โห รถมาส่งถึงที่อ่ะ ก็ดูเอา เดือดแค่ไหน อันนี้คือรถบัสของทีมเยือนครับ หน้าอย่างเข้มและหน้าอย่างตึงอ่ะ ตึงไปเปล่า <laughs> โอ้ยเหี้ยเอ้ยโดน ตาม ยังไงดี ติดเรียบร้อยยิงคมคม นี่ไง สบายสบายครับมุมหากินเราอย่างนี้ ก็ยิงไปเลยสิครับ เต็มเต็มโอ้โห ขอสวย สวย ยิง โอ้โห โคตรเดือด นี่ไง ท่าเยอะท่าเยอะ โอ้โหเฮียว่าทีมได้สวย เอาแล้วกูกิ้งกับพื้นเลย กว่าจะลุก ติดโอ้โห มือตาละสวย โล่งๆเพื่อน โหเฮียไม่แม่นเลยว่ะ โอ้ อ้าวไปฟาวฮะ เอ้า เรานี่แหละฟาว ให้เรานึกว่าได้ เจ้าเลย เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวก่อนครับ save stamina บ้าง ถ้าไม่ save เลยก็ไม่น่าไหว แล้วต่อไปที่เราเจอก็ไม่ใช่ทีมอื่นที่ไหน Nottingham Forest นะครับ ทีมนี้ก็อย่าประมาทนะครับ ตอนนี้ทุกทีมอย่าประมาทเลย คือถ้าประมาทเนี่ย ผมว่าไม่น่ารอดนะครับเรา เพราะงั้นเล่นเต็มที่ เอาจริงทุกนัด แค่นั้นแหละ เดี๋ยวก็ step เดิมครับ เดี๋ยวตัดภาพไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า ไปเร็วๆ เอาแล้ว ตอเรส เกมเอาจริง ได้ไหม เอาเราไม่ได้บอลนี่หว่า นี่เรารู้ว่าเราก็ได้บอล โหโดนไหมน่ะ โอ้โห โดนเลย ไม่ดูด้วยเอลินการ์ดมันยิงกู สวย ไป ยิงโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยยิงออก เกมล็อกก็จัดเลย ไป ครั้งนี้ไม่พลาด ครั้งนี้ไม่พลาดไง ครั้งนี้ไม่พลาดครับโอ้โหไอสัตว์ถ้าพลาดกูร้องไห้โอ้โห สวยงาม ขอบอลโคตรสวย โล่งๆก็ยิงดีครับ แม่งสวย อย่างดีเพื่อนเลิฟ เฮ้ยอย่าเพิ่งแยกทิ้งนะ สวย โอ้โหไม่ได้โอ้โหเหี้ยเอ้ย แม่งพลาดรอบแล้ววะ โห ส่งก่อน โอ้โหเหี้ยเปิดไปไหน อ๋อติดบล็อก แล้วนึกว่าเปิดไม่ได้ ปันโอ้โหไม่มีความตรงไม่มีความโค้ง สวย ยังรอดเหรอวะ โอ้โหควยซานเชส เปิดไม่แม่นเลยโอ้โหแล้วเราก็โดนเปลี่ยนออกครับ เดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าเราจะ ชนะหรือไม่ ไปดูกัน โอ้โหเสมอ 2-2 ว่ะ โอ้โหแล้วยิงกัน ไป7 คะแนนแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนเปลี่ยนใจแล้วทุกคน เอา skill first touch มาดีกว่านะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนใจแล้วผมว่าผมเอา skill first touch กลับมาดีกว่า dribbling ค่อยว่ากันทีหลัง แล้วเราก็มี3แต้มเดี๋ยว อัพอะไรดี เนี่ย agility อ่ะ ไม่ดิ เอาความเร็วเลยดีกว่า เดี๋ยวผมเอาเร็วเถอะเอาเร็วเลย เดี๋ยวเอาค่าล้างออกก่อน อันไหนออกบ้างอ่ะไม่รู้อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บเหลือ1อัพอะไรดีเหลือ1เหลือ1อัพอะไรดี เดี๋ยวหนึ่งก็อัพ อ่ะ dribbling ไปโอเค แต่เหลือจะ7เหมือนเดิม นัดต่อไปเราก็จะเจอทีมเอเวอร์ตันนะ ตารางเราโอ้ยังอยู่ โอเคยังไงก็ยังอยู่ top four ฮะอุ้ยอาร์เซนอลขึ้นมาหัวตารางแล้วว่ะ ถือว่าโคตรสวยดีมาก เดี๋ยวก็ ต่อไปก็มาเจอเอเวอร์ตันนะ ก็เพื่อเหมือน step เดิมครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ ขออนุญาตตัดภาพและภาพตัดไปกันในสนามแข่งเลยครับป้าไป assist ของเรา ส่งโอ้โหแฮนด์บอลสวยงาม ฮะ เราได้ฟรีคิก กูถามจริงเหอะ สแต็กฟรีคิกกูก็ไม่มีนะ เอาก็เอาวะ เป็นไงเป็นกันฟรีคิก โอ้โหยิงเข้าแหละ รอด เรียบร้อยฮะ กดสุดติดเรียบร้อย มาดีวะ นี่ไง ก็มาดิ <laughs> ออกแล้วเรียบร้อยครับไบรตันขึ้นนำเอเวอร์ตันไป1-0นะครับ ในดูจังหวะการยิงและความคมของเรา ก็มาดิ24 14 นัดกับอีก24 ประตู ฟอร์มอย่างเดือดโอ้นั่นไง พยายามไม่วิ่งอ่ะตอนเนี้ย save stamina หน่อยดีกว่า โหโดนไหมน่ะ สวยเซฟ โอ้สไลด์รวบขากู เราขอเลยฮะ เราห่วงบอล กลางได้ไหมเออสวย โหนึกว่าจะส่งต่อบอล อุ้ย หูก็มาเหนือเกิน โอ้โห อุ้ย ฮะ มักอะไรอ่ะ โอ้โห อุ้ยเหี้ยเกือบโดน โอ้เสียวเว้ย โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมันก็ไปบังผู้รักษาประตู เฮ้ยใจเย็นๆ ไอ้สัตว์ทีมกูเป็นไรน่ะ แต่ว่ามา สวยๆเลย
What a great opportunity.
โคตรเดือด สู้ โคตรเท่ เดี๋ยวดูง้างปังยิงเข้าไปแสกเข้าหน้าแสกเข้าเสาโอ้ สวยครับเราได้บอล ตักมาสวยงาม ค่อยๆโอ้โหแฮนด์บอล โอ้โห ในใจอยากส่งนะ เราไม่อยากไอ้นี่ไง เสีย เราเปลี่ยนตัวเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวเลย เดี๋ยวข้ามเลย อย่างนั้นก็จบ 2-0 ยังชนะครับสวยงาม ลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลไป3-2นี่ เอาจัด ซานเชสนะ ในที่14แมตช์และ7 17 clean sheet ถูกแล้วโดนยิงไป11ลูก แล้วผู้เล่นเข้าชิงบัลลงดอร์ก็จะมีฮาแลนด์เมสซี่เบนเซม่าเอ็มบัปเป้สเต็ปเดิมครับ พวกนี้ใครเป็นสาย career mode ต้อง คุ้นหน้าคุ้นตาคนพวกนี้อยู่แล้วเพราะงั้นเป็นเรื่องปกติครับ จริงๆเลย เดี๋ยวเรามาเรื่องนี้กันเรื่องสีเขียวไว้ สวยงาม มาเดี๋ยวเตรียมตัวครับนัดนี้เราต้องเอาจริงแล้วนะ นัดสุดท้ายใน EP นี้ คือนัดกับเจออาร์เซนอล อีกแล้วเช่นเคยพอพร้อมกับ part ที่แล้ว แต่ part ที่แล้วนี้จะเป็นเจอไอ้นี่นะ เจอในบอลถ้วยแต่นี้คือ บอล ลีกที่เป็นแต้มที่จำเป็นมาก เอาละครับ นัดนี้ถ้าเราชนะ เราจะทิ้งห่างอาร์เซนอลได้ไกลขึ้นซึ่งมันจะดีมาก เพราะตอนนี้เราอยู่ที่2แล้ว แล้วก็ เราจะเพิ่มเวลานะครับเพื่อให้เล่นนานขึ้น โอ้พูดอะไรวะช่างแม่งก็สเต็ปเดิมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ขออนุญาตภาพตัดตอนนี้ก็ พบกับในสนามเอมิเรตส์สเตเดียมในการพบกับอาร์เซนอลและไบรตันนะครับ ในฐานะแฟนอาร์เซนอลอย่างผมนี่ ขออนุญาต ยิงอาร์เซนอลนะครับเนี่ยตั้งใจเล่นเลย เนี่ยพร้อมกับ เรตติ้งสูง ลุย ไปเลยพวกเราครึ่งแรก เราแทง โอ้ยนึกว่าได้ ไม่ได้หรอก ความคูซะโฮมิยาสุ แล้วว่าไง ตัดเกมฮะ เหลืองพออุ้ยนึกว่าแดงสวย หมั่นไส้หมั่นไส้ขอเปิดตอมก่อนละกัน ใบเหลืองอุ้ยอุ้ยเหลืองสอง เอาเลยระแวงแล้วเหรอเนี่ย โรจินโญ่ ไปบอกซาก้าครับซาก้าทำยังไงเลี้ยงริมเส้นแล้วเลี้ยงจี้ไหม เลี้ยงจี้ติดบล็อก เป็นบอลเข้ามาเติมนี่ไงแตก เอาเรายังไม่ได้บอล หูย ตอนนี้คือการคำบอลไปที่ทางอาร์เซนอลเป็นหลักนะ โหแฮนด์บอลอีก ชีวิตมันช่างหนักใส่เหลือเกิน เอาไงไปลูกฟรีคิกของอาร์เซนอลอาร์เซนอลเอาไม่เปิดไว้เฮีย โหจะผ่านไหมเนี่ย สวย ปะ สวย โดนเรียบร้อย ข้ามเลย แล้วใครแข่อะ เฮ้ยเฮ้ย นี่ไง เฮ้ย โอ้โหดีนะจอร์โยยิงออก โอ้โหนึกว่ารอด ถ้าผ่านเจซุสอีกนะ สบายยาวๆ เอาแล้วกาเบรียลเจซุส สวยไม่สวย สวย ไป โอ้โหเฮียโดนมันแทงตัวกู จะบ้าตาย แทงน่าเกลียดจัด มาร์ติเนลลี่ โอ้โหแล้วกลางโล่งๆ เซฟยังไงปงเน่ง รอจุดเดิมครับรอบอลลอยเข้ามา โอ้โห โอ้โห พอใจ มาเพื่อน สวย ยิง สวยงาม มันต้องอย่างนี้ สวย เอาแล้วอาร์เซนอลส่งหูต่อบอล ปาเต้ยิงโอ้โหติดเซฟซานเชสครับ รอจุดเดิมครับรอบอลลอยเข้ามาหาเรา แค่นั้นแหละ ไม่อะไรมาก อุ้ย เป็นคือ เปิดบอลว่ะ ชง โอ้ได้ว่ะทำมาเล่นไป โอ้โห เหนือ ได้เรามาเหนือไงครับทุกคน โรนัลโดมาดานเชิญนี่ไง ได้เรามาเหนือจัด สวย ยังไงดี ซอยยิกซอยเท้ายิก สวยเพื่อน ตักมา แม่นแม่น สวย แม็กอาริตุส มันต้องอย่างนี้เอาเว้ยไหลเว้ยบอลไหล ตู้มโอ้โห คมไปหนึ่งช็อต นี่ไง เฮ้ยสวย สวยแล้วได้ man of the match เว้ยโอ้ยสวยเลย แล้วตอนนี้โอ้ เรา ขึ้นอันดับที่2ฮะ เริ่มยังโอ้โหนัดต่อไปเราเจอลิเวอร์พูลนะทุกคน แต่ คลิปนี้ก็น่าจะยาว และผมก็ ค่อยกะไปเล่น part หน้าทุกคนเพราะงั้น ใจเย็นนะครับคนใครรอดูไม่ต้องรีบเดี๋ยวผมตบลิเวอร์พูลให้ยับแน่ แต่ขออนุญาต up training ก่อน ขอแบบ ขึ้นได้18อะเวล18เวล19เอาเด้งขึ้นปั๊บเดียวได้ไหมอะ เด้งก่อนเด้งก่อนหาอยู่ เตรียมตัวนะปั๊บ ขึ้นมาเยอะเหมือนกัน ก็สำหรับท็อปหัวตารางในตอนนี้นะครับ ก็คือภูเขานั่นเองนะครับในตอนปัจจุบันตอนนี้ ใน ประตู15แมตช์ก็คือเราทำไปประตูทั้งหมด27ลูกนะครับเดี๋ยวดูรวมๆกันดีกว่า27ประตูกับ15แมตช์นะครับ ส่วนไอเดยองที่ตอนแรกแซงเรานะครับก็อยู่ที่8ที่เดิมครับแต่เราตัวแบกทีมตัวจบสกอร์ของทีมก็ อันดับที่1 27ลูก15ประตูโคตรตึง นะต่อไปเจอลิเวอร์พูลนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเราชนะลิเวอร์พูลได้เนี่ย หัวตารางจะเป็นของพวกเราทันทีชาวไบรตันทุกคน ก็คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็อยากฝากทุกคนนั้นกดติดตามกดไลค์เหมือนเดิมครับ แล้วก็เม้นต์มาใต้คลิปสนุกสนานก็ได้นะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ทุกคนเดี๋ยวค่อยเจอกัน EP หน้าครับ ก็สำหรับ EP นี้ในเกม FIFA 23 ในช่อง KaimonKung ก็ต้องขอลาตัวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนเจอกันครับ บ๊ายบาย